ตอนที่26ผีน้อยดูดเลือดเห็นตระกูลอาเซริลเหรอ ยี่ กล้าทำร้ายข้าเชียวรึ หาที่ตาย เฮ้อ นับว่าหลบได้เร็วแต่ เอาชนะอีโน่ไม่ได้ แล้วข้าจะเอาชนะแวมไพร์น้อยที่เพิ่งเกิดอย่างแกนี่ไม่ได้อีกงั้นรึ อ้า <coughs> แวมไพร์น้อย นี่มัน แย่แล้ว สมุนของตระกูลอาเซเรลมาแล้ว คาสเตอร์ พาลูกหมาป่าตัวนี้ไป พวกเรา เพน ตกลง เจ้างานคาร์เตอร์เอ้ย ยังจะเชื่อฟังคำสั่งของลีอองอีกจริงจริงเหรอเนี่ย ลีอองได้พาไอเซเรลน้อยไปแล้ว ข้าช่างสวนจริงๆเลย ถูกบังคับให้ลงเรือลำเดียวกัน ช่างมันเถอะ ตามน้ำไปก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง เจ้าชาย ไม่พบแม้แต่เงาของลูกหมาป่ากับอีโน่เลยครับ เพิ่งมีการต่อสู้กันที่นี่ นี่คือกลิ่นอายที่หลงเหลือไว้ ฮึ มันคือลีออง โจรวันนี้